15 นาที แล้วก็ 5 นาทีของอาทิตย์ที่ผ่านมาคือวันที่ 2 ธันวาคมถึงวันที่ 7 นะครับ ถึงวันที่ 6 ด้วยเงินเริ่มต้นที่ 50 ดอลลาร์ เลเวลเลท 300
I'm done embarrassing myself.
ตัวเนี้ยบอทตัวนี้จะเป็นเหมาะกับตลาด Side Way อย่างมากเลยเวลาการเข้าออเดอร์ แล้วก็ใช้ทุนน้อยทำกำไรได้มาก
I'm gonna go home for a while.
Well, I'll come see you tomorrow.
No, I'm going home, home.
This is home.
No, it's not anymore.
โอเค ตอนนี้ 5 นาทีปิดกำไรไปทั้งหมดละ 459 ดอลก็คือกำไร 400 ดอลทุนแค่ 50 ดอลเดี๋ยวเราไปดู time frame 15 นาทีกัน 15 นาทีของตัวนี้นะครับ วันเดียวกัน time frame 15 นาที ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีไม้ออก ตอนนี้ก็เก็บได้ไป 10 แล้วก็มีกำไรเพิ่ม 300 ดอลแล้วนะครับผม วันที่ 4 500 1,300 นะครับ ตรงนี้ 2,500 โอเค 6,000 ครับ 6,000 เมื่อกี้ขึ้นไป 6,000 นะครับกำไรสูงสุดที่ตัวบอทนี้ทำได้ แล้วก็โดน stop loss มาเหลืออยู่ค่า 900 ก็คือจะมากกว่าตัว 5 นาทีอยู่ประมาณเท่าตัวหนึ่งก็คือ 400 ดอลครับผม ดังนั้นถ้าจะเอากำไรเยอะเราก็ต้องแบบคอยดึงทุนออกมาเยอะๆ